ผมสมัคร ไอ ดี ใหม่ใน Grow a Garden แล้วมาดูกันว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงจะรอดหรือจะร่วงมาดูกัน วันนี้เราก็จะมาซื้อทาง carrot seed สองอันครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาสมัคร ไอ ดี ใหม่นะ นี่ครับ เขาก็จะสอนเล่นไปนะ นี่คือรหัส ไอ ดี ใหม่ของผมนะ เบคอนคุงสามห้าหกสี่แปดศูนย์นะครับ งั้นเราก็เก็บไปเลย แล้วเราก็ไปที่ร้าน sell แล้วเราก็ sell environment inventory ได้หกสิบเอ็ดบาท แล้วเราก็จะไปซื้อสตรอเบอรี่กันหนึ่งอัน เราซื้อสตรอเบอรี่หนึ่งอันนะครับ นี่คือแผนการเล่นเล่นเล่นของผมนะ สตรอเบอรี่เปิดต่อด้วย แครอทอีกหนึ่งอันพอ นี่ carrot seed นะครับ เออเผื่อเรานอนไม่ได้ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะทำ quest Bone Blossom ไปด้วยนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าในนี้เนี่ยเขาทำ quest Bone Blossom ยังไง ปลูกแอมบูสิบห้าผล เก็บสตรอเบอรี่ให้ได้ห้าสิบผล craft lightning rod อีกหนึ่ง งั้นเราจะไป craft กันเลย อย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องไปดูที่ gear shop กันดีกว่า gear shop นี่เป็นร้านที่ถือว่าดีสุดๆนะครับ เอา gear shop หาย ป้าไม่มี ผมน่าจะ bug นะครับ ผมว่าน่าจะทำไม่ได้แหละ ต่อเราไปทำในรหัสเบคอนยูสามหกสี่เจ็ดก็แล้วกันนะ ตอนนี้แครอทเราโปรแล้ว ราคาเริ่มต้นเขาอยู่ที่สิบกว่าบาทสามสิบสองนะครับ ราคาเริ่มต้นก็ถือว่าดีเลยสามสิบสองสามสิบสามบาทแล้วตอนนี้ แล้วก็ซื้อแครอทมาสักสามอัน นี่คือการวิเคราะห์ของผมนะสตรอเบอรี่พอกำลังโต นี่ครับเรากำลังปลูกผลไม้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ add ได้ add ได้เบคอนคู่สามห้าหกสี่แปดศูนย์นะครับเราจะมี อี พี ต่อไปด้วยนะ เพราะผมทำ อี พี เดียวไม่เสร็จนะห้าสิบสี่บาท เราไปซื้อสตรอเบอรี่อีกหนึ่งผลไม้นะ ผลไม้ที่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ถือว่าดีเลยนะสำหรับสตรอเบอรี่ กดกดอัน อ่าครับแล้วแต่ตอนนี้เราก็ได้ สตรอเบอรี่มาสองผลแล้วนะตอนหนึ่งกำลังออกผลอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้มันออกผลเลยก็แล้วกันนะแล้วเราจะไปดูตัดภาพมาตอนที่มันโตกันเลยนะคะครับตอนนี้ผลสตรอเบอรี่ของเราก็ออกผลเป็นที่เรียบร้อยครับเราจะเก็บไปให้หมดเลยสองเมล็ด มาดูกันว่าถ้าสองอันรวมกันเนี่ยจะอยู่ที่กี่บาท สามสิบห้าแสดงว่าลูกละสิบ แล้วก็ยี่สิบเปล่า น่าจะ
เพื่อให้ช่วยค้นหาข้อมูลยาให้
สามสิบสี่
ในที่สุดก็มีคนรับสาย เธอจึงรับรู้ความจริงว่ายาสำหรับโรคหัวใจแคปซูลจะเป็นสีแดง นั่นจึงทำให้เธอถึงกับช็อกเพราะยาที่เธอกินนั้นกลับเป็นสีเขียวเธอจึงวางแผนทำทีชวนแม่ไปกินข้าวเที่ยงและดูหนังด้วยกัน
นี่ครับแต่เราจะ ปลูกแครอทกัน
แต่หนังเพิ่งฉายไม่นาน เธอทำทีแสร้งว่าจะไปเข้าห้องน้ำและเรียกกลับออกจากโรงหนัง
สตรอเบอรี่อีกสองอันน่าจะขายได้สามสิบสองอัน
เธอรีบตรงไปที่ร้านขายยาใกล้ๆ
นะครับสามสิบสองบาท
เธอรีบยื่นยาให้เภสัชดู คำตอบที่เธอได้ยินกลับทำให้โลกของเธอแตกสลาย จริงแล้วยานี้ไว้ใช้สำหรับสัตว์เท่านั้น และหากใช้กับคน มันจะทำให้ร่างกายเป็นอัมพาตช้าๆ ทันใดนั้นแม่ของเธอก็มาถึง และฉีดยาให้เธอโดยไม่พูดอะไร รู้ตัวอีกที เธอตื่นขึ้นมาพร้อมอาหารวางบนโต๊ะ เธอพยายามลุกไปเปิดประตูแต่พบว่ามันถูกล็อกจากด้านนอก จึงตัดสินใจไปที่หน้าต่าง และนั่นคือทางออกสุดท้าย
เรามาดูกันดีกว่า
เธอกินอาหาร
ว่าในรหัสนี้เนี่ย
ความหวังค่อยๆโรยตัวลงทางหน้าต่าง
ว่าในรหัสนี้เนี่ยจะเราจะเจอของดีไหมนะ
ในขณะที่วิญญาณ แม่อาการหอบกลับกำเริบจนเธอหมดสติ เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง กลับพบว่าตัวเอง
โอเคก็ถือว่าผลไม้ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ
ยา
ก็มีของดีขายอยู่บ้างแหละ
ด้วยความสิ้นหวังเธอตัดสินใจกรอกยาใส่ปากหวังจบชีวิต ทันใดนั้นแม่ของเธอก็เข้ามาเห็น
เรามาออกันอยู่ตรงนี้เก็บแครอทไป
และรีบพาเธอส่งโรงพยาบาลเมื่อเธอ
หนึ่ง เก็บรัวๆเก็บรัวๆ
พยายามส่งสัญญาณออกมายังโรงพยาบาล
เก็บรัวๆ แล้วเราก็จะขายอินไวนาตี้
แต่สายตาของแม่ที่จับจ้อง จึงรีบเข้ามาลักพาตัวเธอออกไป ในขณะที่แม่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะ
ที่ส่องหน้าเธอชักปืนออกมาขู่อย่างบ้าคลั่งไม่ทันใดกระสุนเข้าหัวใจแม่ของเธอจนล้ม
ตอนนี้เราก็มีเงินซื้อบลูเบอร์รี่หรือยังยังไม่มี งั้นเราก็จะซื้อสตรอเบอรี่สัก
แม่ของเธอกลับรอดตายปาฏิหาริย์ในตอนที่เธอฟื้นขึ้น
หนึ่งอัน แล้วก็
ก็พบกับลูกสาวของเธอนั่งอยู่ข้างเตียง
ซื้อรัวๆสตรอเบอรี่ แครอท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 
พร้อมกับแผ่นนำยาที่แม่เธอซื้อให้เข้ามาอีกด้วย
แครอทอีกสิบสามมานะที่เราได้ มาครับแล้วเราก็จะมาปลูกกันเลย ครับตอนนี้ผมก็เก็บเงินไปได้ประมาณสี่ร้อยแล้วมีเงินที่จะพอที่จะซื้อบลูเบอร์รี่เลยนะครับหนึ่งอัน โอเคเราซื้อมาแล้วนะครับแล้วเราก็จะซื้อแครอทอีกสามอันนะครับ
ใช่จ้ะ วันนี้น้องไทยไม่มาโรงเรียนเลยนะจ๊ะ ไม่สบายหรือเปล่าคะ เมื่อเช้านี้แม่ก็ให้พี่เขาไปส่งที่โรงเรียนนะจ๊ะ อ้าวเหรอคะ แต่ว่าวันนี้น้องไทยไม่
บลูเบอร์รี่นะเราจะแบ่งแยกไว้ตรงนี้เลยบลูเบอร์รี่และแครอทเราจะปลูกไว้ตรงข้างๆสตรอเบอรี่นะ
งั้นครูฝากคุณแม่ช่วยเช็ดโต๊ะด้วยนะคะ ได้จ้า
อย่างนี้เนี่ยตอนนี้ก็ประมาณหกโมงสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ เราจะไปขอผลไม้แพงๆครับ เราจะมาหาคนนี้กัน นี่ แชมป์สี่สองสามหนึ่งเก้า เขาอยู่ไหนเออแชมป์สี่สองสามหนึ่งเก้า แชมป์อ๋อนี่ชื่อว่าแชมป์ สี่สองสามหนึ่งเก้า เดี๋ยวเรามาหาคนนี้ดีกว่า อากาลยา โอ้โหถือว่าฟาร์มเขาดีนะแล้วเราเขามาชมกันหน่อย พีซฟู้ดดีกว่าเราเขียนไว้ L E S P F I U I T ฟุต no พีทฟุต อ่า one more I don't have M O N I don't have money โอ้ถือว่าเขาใจดีมากเลยนะ เขาให้มาด้วย Thank you โอเค Thank you โอเคนะ นี้เราจะไปดูราคากันเลยดีกว่า Moon Melon ในติด Celestial ติด Winstock ติด Honey ติด Twice และติดเวทนะ How much did what สี่ล้านหนึ่งแสนแล้ว แล้วเราจะมาขายกันเลย จะได้มีเงินสี่ล้านสักที เย้ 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 หุย เย้ แทง มูน E L O N Melon is the best เพียงลงไป is the Melon is the best พิมพ์เข้าไป ครับมีแบมบูขายสิบสี่อันเราซื้อเลยดีกว่า
แม่ของเงินหน่อยสิลูก นี่ผมให้แม่ไปเมื่อกี้นี่นะ ก็มันเสียแล้ว นี่แม่เอาไปเล่นไพ่เหรอ เออนะเอามาไม่ให้ไอ้ลูกเนรคุณไม่รู้จักบุญคุณพ่อแม่ตายไปเนี่ยตกนรก
ผลไม้
นี่เงินก้อนสุดท้ายแล้วนะครับแม่
ดี
นี่เอามา
หนึ่งสองสาม
ผมก็บอกแล้วนะมันเงินก้อนสุดท้ายแล้วนะครับแม่
แม่คุณเป็นสายไหนเวลาไปรับลูกที่โรงเรียนสายตรง
อุ้ยมีแบมบูเกิดมาเป็นสีทอง
เฮ้ยโย
หืม
เพื่อเล่น Grow a Garden อยู่เหรอ
ใช่
เพื่อเริ่มต้นตั้งแต่ใหม่เลยเหรอ
วันนี้มันเป็นรหัสสำรองสำรองพี่รหัสจริงพี่สลับบัญชี
เดี๋ยวตัวแอบขายของดี
ฮะ
เดี๋ยวตัวแอบขายของดี
โอเค โอเค ตัดภาพมาตอนนี้นะครับมีทางแบมบูของเราเนี่ยติดโกแล้วนะครับแล้วเรา ดู gear shop ไปดูกันว่ามันจะ bug อยู่ไหมนะครับ อะไรอ่ะ เขาได้มาทำไม เขาให้เรา เฮ้ยซันคอยกี่บาท ไปดูกัน How much did watch ร้อยสิบเอ็ดล้านโอ้ยเรียกว่าดีมากๆเรา sell เลยก็แล้วกันนี่มีเงินร้อยยี่สิบหกล้านแล้ว มีคนให้นั่นเองครับ gear shop หายปะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู
อืม
gear shop กันเลยว่ามีอะไรขาย แต่ก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวว่า นี่คือตู้ที่อัปเดตเข้ามาใหม่อ่ะครับใครยังไม่ดูนี่ก็ไปดูคลิปเก่าผมได้เลยนะครับตู้อัปเดตบ้า แค่ตูดทำกิน งั้นเราจะเอาตัวนี้ มาแล้วเราไปเก็บ ของกากเราจะวางไว้ในส่วนของนี้ส่วนของปานกลางกับเทพเนี่ยเราจะวางไว้ตรงนี้นะ เราจะแบ่งแยกไว้แล้ว ถ้าผมลืมยังไงเนี่ยเราต้องผู้ชมฝากบอกผมด้วยนะครับเอ็กซิวิจะ restock หุย อะไรอะ Building Bus เหรอ เอาเขาให้เราอีกแล้วเป็น Building Bus สิบเอ็ดกิโลวะ ที่จะ restock ไปดูกันอุ้ย Building Bus ขาย Building Bus ขาย
โอ้โห
หืมถูก Building Bus ขายตอนแบบเหมาะพอดีเลยนะครับ
จริงเหรอพี่โอ
โอ้ Building Bus
พี่โอ Building Bus ขายจริงเหรอ
จริง Building Bus ขายผมไปเอารหัสหลักออกมาในส่วนของตอนนี้ Building Bus ก็ขายครับแล้วเราเนี่ยจะไปซื้อ ฮะ ไปซื้อโบราณน้ำกันเรามาตรงนี้ของร้าน gear shop แล้วก็จะเปิด gear shop หนึ่งสองสามซื้อมาประมาณนี้เนี่ยครับเราก็จะได้ละแล้วก็ไปดู watering อยู่ที่มุมนี้ โอเค ไปรดน้ำยาวๆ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 ถือว่าโตได้หกเปอร์เซ็นต์ โอ้โหสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งแม้สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ บูดิงบัตแซนดี้เราไปดูกันว่าราคากี่บาทที่เขาให้มา I want to sell it สี่แสนโอ้โห ลำต้นก็จะออกมาเลยแบบนี้เลยครับ
ได้ยินแล้ว
แค่เรามาคลิปหน้าเรามาดูกันว่าบูดิงบัตในรหัสนี้จะโตหรือเปล่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ